ส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือทางกทมนั่นเองกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็จัดกิจกรรมวันเด็กประจำปี 2567 โดยใช้ชื่องานว่า Play and Learn เพลิน Kids นะ
โอ
คือ้ทั้งเรียนทั้งเล่นนะที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นนั่นเอง ภายในงานเนี่ยก็มีบูธกิจกรรมที่สร้างสรรค์มาจากทุกสำนักของกรุงเทพมหานคร รวมถึงหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะเยาวชนก็มาร่วมกิจกรรมกันแน่นอนว่ามีทั้งเล่นเกม แล้วก็ขนของรางวัลมาแจกเต็มไปหมดเลย ในส่วนของความรู้เพลิดเพลินเนี่ยก็มีอย่างเช่นเขาเอาผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์มาจัดแสดงให้เด็กๆดูนะ หรืออย่างโซนของเล่นก็จะมีชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่เมื่อสักครู่ใช่ไหมครับมีม้าหมุนแล้วก็เนี่ยเด็กๆชอบมากโมเดลไดโนเสาร์นะตลอดทั้งวันที่ตรงที่กทมจัดงานเนี่ยโอ้โหบอกว่าคึกคักมากเลยครับ
อืม นะครับอีกหนึ่งจุดที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปดูวันนี้นะครับก็เป็นสถานที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.นะครับ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเขาเน้นจัดกิจกรรมในรูปแบบสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนมีความพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับแนวคิดของเขาก็คือให้ทุกวันเป็นวันของเด็กนะ
ครับ
โดยเปิดโอกาสให้เด็กๆได้แสดงออกผ่านนะลานร้องลานเล่นลานเล่าและลานเรียนรู้ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวสนับสนุนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งเด็กและเยาวชนให้มีความพร้อมนะครับในการที่จะก้าวไปสู่ศตวรรษที่ 21 นะครับและตระหนักนะถึงบทบาทหน้าที่ของตัวเองต่อครอบครัวรวมไปถึงชุมชนสังคมและในที่สุดก็คือประเทศชาติของเรานั่นเองครับ
ครับ